สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Ragnarok Mobile นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาเคลียร์ quest การหมุนกระจกที่ผมติดมาอยู่พักใหญ่ ๆ เลย ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะผ่านได้แล้ว ก็เลยอัดวิดีโอมาฝากทุกๆคนกันครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้เจ้า quest นี้นะครับ มันจะอยู่ที่ map Booming Land นะครับ ก็คือ map นี้เราสามารถ warp ที่ NPC มาได้เลยนะครับ หลังจากเรา warp มาแล้วเราก็กระโดด warp ไปด้านบนสุดของ map ครับ มันจะมี warp อยู่ด้านบนตรงนี้ พอเรามาถึงหน้าดันนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ เขาก็จะมีถามว่าให้เรา reset หรือว่าให้เรา challenge ต่อ เดี๋ยวผมจะ reset แล้วก็เล่นใหม่หนึ่งรอบนะครับ อ่ะผมก็กดเริ่มไปเรียบร้อย หลังจากเริ่มมาแล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ ใครอยากอ่านเนื้อเรื่องก็สามารถอ่านได้นะ แต่ว่าผมขอข้ามไปเลยนะครับ เริ่มมาก็จะเจอกล่องหนึ่งกล่องนะ ก็ถือว่าห้องนี้เป็นห้องที่1นะครับ ผมขอใช้แผนที่ของชาวบ้านเขามาอ้างอิงนะครับ ห้องนี้ก็จะกลายเป็นห้องที่1นะครับ เราสามารถเปิด map ในตอนแรกเนี่ยเรายังไม่เห็น map ทั้งหมดนะ มันจะค่อยๆเปิดไปทีละห้องไปเรื่อยๆครับ โดยลำดับการเปิดแต่ละห้องเนี่ยก็จะไล่ไป 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่1นะ เปิดกล่องที่ 1 เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้กุญแจมา 1 ดอกครับ แล้วเราก็มาเปิดประตูอันนี้กัน เปิดประตูมาเสร็จวิ่งมาห้องโถงห้องใหญ่ตัวนี้ครับ ผมเรียกห้องนี้ว่าห้องหุ่นละกัน มันจะมีหุ่นอยู่ตรงกลางที่เป็นหุ่นรูปหิน เห็นไหม ในห้องนี้ก็จะมีกล่องอีก1กล่องครับ เมื่อกี้เราเก็บกล่องมาแล้ว1กล่องนะ อันนี้ก็จะกลายเป็นกล่องที่2ครับ หลังจากที่เราเก็บกล่องที่2เสร็จแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องอีกนิดนึงครับ ว่ามันจะแบบวิ่งหนีเราไป เราก็ไม่มีอะไรมากเลย เราก็กดข้ามๆไปได้เลยครับ ในห้องที่2นี้นะครับ ก็จะมี monster ให้เราฆ่า เราก็ทำการฆ่า monster หลังจากที่เราฆ่า monster แล้วเนี่ยประตูก็จะเปิดต่อนะครับ ไปในทางห้องถัดไป ซึ่งห้องถัดไปเนี่ยผมจะขอเรียกว่าห้องหมุนกระจกนะ ตอนนี้ map ห้องหมุนกระจกก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เราจะวิ่งไปห้องต่อไปนะครับ ตรงนี้จะมีสมุดอยู่1เล่มเนาะ ก็แวะมาเก็บได้เลยครับ เราก็จะวิ่งมาในห้องหมุนกระจกตรงนี้นะครับ โดยนี่คือห้องกระจกนะ ผมก็ขอข้ามไปเลยสำหรับห้องนี้นะครับ เราเดินขึ้นมาด้านบน เราจะเจอคันโยกหนึ่งอยู่หนึ่งคันครับ เราก็โยกไปเลยครับ พอโยกเสร็จแล้วจะมีแสงตกกระทบมา ตรงนี้จะมีการหมุนกระจก แล้วก็ทำให้เราหมุนกระจกไปยังประตูต่างๆครับ แล้วประตูจะเปิดขึ้น เราก็สามารถไปยังห้องต่างๆ จากห้องนี้ได้ ตรงนี้เรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางของ quest ต่างๆเลยนะครับ โดยเนี่ยอันนี้คือกระจกอันเริ่มต้นนะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเขาเซตมาให้เราเรียบร้อยนะครับ ว่ามันก็จะชิ่งไปอย่างนี้ อย่างนี้ เราก็เริ่มที่ห้องแรกก็คือทางด้านนี้เลยครับ ทางด้านบนเลย แล้วก็วิ่งขึ้นมาห้องด้านบนนะครับ วิ่งมาถึงปุ๊บก็จะเจอ monster เราก็ทำการเคลียร์ห้องนี้ครับ แล้วเราก็จะเจอกล่องอีกหนึ่งกล่องตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นห้องที่2นะครับ เราก็หลังจากที่เราทำห้องที่2เสร็จปุ๊บ ห้องทางขวาของห้องที่2เนี่ยจะมีโปลิงอยู่3ตัวนะครับ เราก็ทำการตีโปลิงตามลำดับนะ ค่อยๆตีนะครับ เป็นม่วง ชมพู แล้วก็ฟ้า ถ้าเราตีตามลำดับม่วงชมพูฟ้าเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถเจอกล่องแล้วเราก็จะได้กุญแจมาอีกหนึ่งห้องครับ อันนี้ก็ถือว่ามันไม่มีเลขบอกในแมปเนาะ แต่ว่าให้เราวิ่งมาเก็บห้องนี้ก่อนนะเมื่อกี้ผมลืมเปิดกล่องนี้ไป อันนี้ก็จะเป็น buff เสริมที่เราจะใช้ในดันนี้นะครับ ใครจะอัพเป็นอะไรก็ได้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ถึกมากก็อัพเป็น def ก็ได้นะครับ ใครมี damage เยอะอยู่แล้วก็อัพไปทาง def ก็ได้นะ เพราะว่ามอนตัวสุดท้ายค่อนข้างตีหนักมากเลย ไปเป็น damage ละกันสำหรับอันนี้ ถัดมานะครับ ไปที่ห้องที่3กันก็เดินขึ้นมาด้านบนต่อเลยครับ ห้องที่3มีเนื้อเรื่องนิดหน่อยครับ ประมาณว่าเดี๋ยวเราจะได้ไอ้เจ้าตัวก้อนกลมๆขาวๆเนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะ ก็เดี๋ยวเขาจะวิ่งตามเราครับ ผมขอข้าม quest ไปเลยนะ เหมือนช่วยเหลือเขาขึ้นมาครับ อันนี้ก็มีการตีมอนอีกนิดนึงครับ ตีเสร็จแล้วก็คุย คุยเสร็จแล้วเราก็จะสามารถเลี้ยงไอ้เจ้าตัวก้อนกลมๆขาวๆเนี้ยได้นะ น่ารักมากเลย จะมีฉากหนึ่งที่เจ้าน้องก้อนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาเราด้วยนะครับ ฉากนี้น่ารักมากเลย เราก็จะได้กุญแจมาอีกหนึ่งดอกนะครับสำหรับห้องนี้ แล้วเราก็เรียบร้อยครับ ไอ้เจ้าน้องบรูค บุกเก้นะครับ ได้เข้ามาจอยทีมเราเรียบร้อยครับ แล้วก็หลังจากเราคุยเสร็จน้องก็จะวิ่งตามเรามาเรื่อยๆนะ ซึ่งเราต้องระวังน้องตายด้วยนะครับ เวลาน้องวิ่งตามเรามา อ่ะแล้วก็มีกล่องอีกหนึ่งกล่องครับ ตรงนี้ ผมขอเป็นเพิ่มเป็นชุบละกัน กรณีกันไว้กันตายครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อตัวนี้เป็นห้องที่3นะครับ เราจะไปต่อกันห้องที่4 เราก็จะมาเปิด ห้องต่อทางซ้ายมือนะ ก็ใช้กุญแจที่ได้มาเปิดไปเลยครับ ลงมาที่ห้องทางซ้ายมือเราจะเจอกล่องเต็มไปหมดเลย อันนี้เราก็ไล่เปิดทุกกล่องเลยครับ ก็จะมีบางกล่องที่เป็นบัฟให้เรานะครับ เอาไปเลือกละกัน หลังจากเปิดห้องที่4เสร็จแล้วเราก็โอ้เนี่ยพิษตัวนี้อย่าวิ่งไปเหยียบเชียวนะครับ ก็แรงมากๆเห็นไหมได้ตายผมได้ใช้ประโยชน์แล้ว พิษแรงมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่ห้องที่5กันแล้วนะครับสำหรับห้องที่5เนี่ยมันมีพิษอยู่ด้วยนะ ทุกคนระวังที่จะเดินไปเหยียบนะครับแล้วก็ระวังไอ้เจ้าก้อนเนี่ยมันไปเหยียบด้วยนะไอ้เจ้าก้อนมันโดนเหยียบพิษมันก็ตายง่ายเหมือนกันนะครับ เราเห็นห้องที่5แล้วเนาะเราไปต่อกันห้องที่6เลยครับ ห้องที่6ก็จะเจอโกเลมครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็เคลียร์โกเลมฆ่ามันทิ้งครับ หลังจากฆ่าโกเลมแล้วเราก็จะเจอกล่องอีกหนึ่งกล่องครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะ หลังจากที่เราเคลียร์ห้องที่ 6 เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินลงมาด้านล่างต่อเลยครับ เราก็จะมาเจออีกห้องนึง มันจะมืดลงแบบนี้นะ เวลามันมืดลงแล้วเราก็จะเดินออกมาทางซ้ายครับ จะเป็นการจุดไฟ จุดดวงที่ 1 จุดดวงที่ 2 ครับ ก็ไล่จุดไฟในห้องนี้นะ ไม่ยากเลยครับ เราก็จุดดวงที่ 3 ครับ หลังจากห้องสว่างแล้วจะมีมือโผล่ขึ้นมากลางห้องนะครับ เราก็เข้าไปคุยกับมือ กดเก็บไอ้เจ้ามืออันนี้นะครับ เจ้ามืออันนี้จะทำให้เราสามารถดันกล่องได้นะ ก็เริ่มเก็บไปเลยครับ หลังจากที่เราได้มือมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถกดดันกล่องพวกนี้ได้ตามพื้นนะ อันนี้เราก็ลองดันดูครับ เราก็สามารถเก็บกล่องได้ หลังจากที่เราเก็บกล่องตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็จะเดินมาห้องด้านล่างต่อเลยครับ ตรงนี้เราก็สามารถดันกล่องเพื่อที่จะเดินทางมาต่อนะครับ ตอนนี้ผมกำลังย้อนกลับไปห้องแรกที่เราเข้ามาแล้ว เราก็เดินย้อนกลับไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องที่ 1 ของเราแล้วนะครับ เราก็จะเป็นรูทแรกเรียบร้อยครับ เราก็จะไปต่อกันรูทถัดไป โดยรูทถัดไปนะครับ ให้เราวนกลับไปที่ตัวของห้องกระจกอีกหนึ่งรอบ ตอนที่เราจะเดินผ่านไปก็มีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวเราจะได้มาสู้กับไอ้เจ้าหุ่นนี้นะในตอนสุดท้าย ก็เป็นเนื้อเรื่องประมาณว่าไอ้น้องเจ้าก้อนเนี่ยเขากลัวเจ้าหุ่นนี้นะครับ เราก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะ ในตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าก้อนมันมาขึ้น quest ตรงนี้แล้วมันไม่ยอมไปกับเรานะครับ เราก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับ มาคุยกับไอ้เจ้าคล้ายๆประตูตรงนี้นะครับ พอเราคุยเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง กลับไปคุยกับที่ไอ้เจ้าก้อนเหมือนเดิมครับ เราก็บอกไปครับ เจ้าก้อนก็จะกิ้งเข้ามา แบบนี้เราก็คุยไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ไม่ยากเลยเพื่อนๆก็คุยไปเรื่อยๆเนาะเจ้าก้อนก็กิ้ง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 อยู่ตรงนี้ครับ เราก็มาคุยต่อ อันนี้เป็นการคุยไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะตามเราไปนะ เรียบร้อยครับ หลังจากเราคุยไปสักพักหนึ่งเจ้าก้อนก็จะกลับมาตามเราต่อนะครับ อันนี้คือดอกไม้ที่เราจะต้องทำให้มันบานขึ้นนะ ตอนมันบานเต็มที่แล้วเราก็จะสามารถตีกับไอ้เจ้าหุ่นด้านในนั้นได้นะครับ จากแผนที่นะครับ เราจะไปต่อกันที่ห้องที่ 7 ครับ โดยที่เรากลับมาที่ห้องกระจกกันนะครับ พอเรากลับมาที่ห้องกระจกกันแล้วนะครับ เราจะไปต่อกันที่ห้องที่ 7 นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่าง เราก็เลยจะต้องทำการหมุนกระจกครับ คลิกที่กระจกครับ เพื่อทำการหมุน กระจกก็จะแสงมันก็จะเริ่มส่องมาด้านล่างครับ แล้วก็ถัดมาเราก็หมุนกระจกอย่างนี้ เราก็ดันกล่องออกครับ เพื่อเราจะดันกระจกมา ตัวเส้นสีขาวตรงพื้นเป็นเส้นที่แสดงว่ากระจกสามารถดันไปทางไหนได้บ้างนะครับ เราก็ดันกระจกอันนี้มาเพื่อรับแสงครับ คลิกที่กระจก ยังไม่ถึงอีกช่องหนึ่งโอเคครับ แล้วก็จะทำให้ประตูด้านล่างเปิดออกนะครับหลังจากที่ประตูด้านล่างเปิดออกแล้วเราก็เดินลงมาด้านล่างต่อครับ เดินลงมาด้านล่างเสร็จแล้วนะครับเราจะดันกล่องไปด้านหน้าเพื่อไปทางห้องฝั่งซ้ายครับ ห้องฝั่งซ้ายเป็นห้องมืดอีกแล้วห้องมืดก็ทำหน้าที่เดิมเลยครับ ก็คือจุดไฟครับ ในห้องนี้มี monster ด้วยนะก็ระวังนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรา ฆ่า monster เสร็จแล้วเราก็ทำการจุดไฟให้หมดนะครับ จุดไฟให้ครบทั้ง4จุดในห้องนี้นะหลังจากจุดไฟเสร็จแล้วเราก็มาเปิดกล่องตรงนี้ครับ โอ้เปิดกล่องแล้วก็เปิดประตูนะครับ ตอนนี้เก็บกล่องแล้วก็เปิดประตูเราสามารถเปิดประตูมาต่อห้องทางซ้ายของห้องที่8ได้นะครับ ซึ่งห้องทางซ้ายของห้องที่8เนี่ยก็มี monster เหมือนกันแล้วก็มีกล่องแล้วก็มี NPC อยู่เหมือนกันนะครับเราก็ทำการฆ่า monster ในห้องนี้เลยครับ หลังจากที่ฆ่าเสร็จแล้วเราก็ทำการดันกล่องเหมือนเดิมครับ เพื่อเก็บกล่องตรงนี้ แล้วก็ดันเข้าไปครับมี NPC อยู่1ตัว ทำการคุยกับ NPC ครับ แล้วหลังจากที่เราคุยกับ NPC แล้วนะครับเราจะได้แผนที่ของสถานที่นี้มาเราก็จะเห็นห้องทุกห้องในสถานที่นี้แล้วนะครับเราก็จะสามารถเห็นว่าห้องไหนไปทางไหนได้ห้องดำๆแปลว่าห้องที่เรายังไม่เคยไปนะครับ อันนี้เราก็จะกลับไปที่ทิศทางเดิมนะครับ เดินย้อนกลับมา หลังจากนั้นนะครับเราก็ย้อนกลับมาห้องที่8นะครับแล้วเราก็จะเดินลงไปด้านล่างต่อครับ ด้านล่างก็จะมี monster เราก็ทำการฆ่ามันครับ หลังจากฆ่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีกล่องมาเปิดอีก ก็เลือกเลยครับอยากได้อะไร แล้วก็มี quest เขียวๆตรงพื้นนะครับเราก็ทำการคุยให้เรียบร้อย เขาบอกว่าให้เราพยายามทำให้ดอกไม้บานนะ อันนี้เป็นห้องที่9นะครับไปต่อกันที่ห้องที่10ทางซ้ายมือเลยครับ ห้องที่10จะเป็นห้องกล่องเยอะๆนะอันนี้ห้องนี้ก็หวานปากเราเลยครับเราก็ไล่เก็บกล่องไปเรื่อยๆเลยครับ ในห้องนี้เราก็จะได้รับกุญแจมาอีก1ดอกนะครับ กล่องตรงกลางตรงนี้นะครับเราจะไม่สามารถเก็บได้นะเราก็คุยกับน้องเอาครับ คุยกับน้องเสร็จเราถึงจะเปิดได้เราจะได้ clean water มานะครับเราก็จะได้น้ำมาเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำตัวนี้ไปรดน้ำอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้เราไปต่อกันที่ห้อง11ก่อนนะครับเราก็ย้อนกลับมาที่ห้องที่7ครับเดินย้อนกลับมาเลย กลับมาที่ห้องที่ 7 กล่องมันจะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะ เราก็ดันไปด้านหน้าครับ แล้วก็มาต่อที่ห้องด้านล่างครับ ห้องนี้วิ่งเข้ามาระวังนิดนึงนะ มันจะมีพิษแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวพิษเนี้ยเราอาจจะไม่โดนหรอก แต่น้องโดนแล้วน้องตายง่ายมากเลยครับ น้องตุยไปแล้วครับ ก็ตี monster ในห้องนี้ให้หมดก่อนนะครับ หลังจากฆ่า monster ในห้องนี้หมดแล้วนะครับ เราก็จะมีกล่องเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งกล่อง ซึ่งในจังหวะนี้เราก็สามารถเดินเข้าไปเปิดได้เลยนะ แล้วก็ก่อนออกอย่าลืมไปเก็บกู้ศพน้องขึ้นมาด้วยนะครับ อย่าทิ้งน้องนะครับ หลังจากที่เราชุบน้องเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินย้อนกลับมาห้องดันกล่องตรงนี้อีกนะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ห้องถัดไป โดยที่เราสามารถเอากุญแจที่เราเก็บมาล่าสุดนะครับ มาเปิดทางที่จะไปห้อง 12 แล้วก็ 13 ต่อไปนะครับ มาที่ห้อง 12 นะครับ ภารกิจของห้องนี้จะให้เราดันกล่องไปให้ครบ 4 มุมนะ เราก็เริ่มดันครับ ดันกล่องที่ 1 ดันกล่องที่ 2 ครับ แล้วก็ดันกล่องที่ 3 มันจะเข้ามุมแบบนี้เป็น 4 สี่เหลี่ยมจัตุรัส 4 มุมนะครับ ก็เรียบร้อยก็จะมีกล่องเกิดขึ้นกลางห้องครับ เราก็ทำการเก็บกล่องนี้ครับ เราจะได้กระจกมา 1 บานนะครับ ซึ่งกระจกอันนี้แหละเราจะเอาไปซ่อมกระจกในห้องกระจกของเรานะครับ จะมีกระจกบานหนึ่งเสียอยู่ เราจะเอากระจกอันนี้ไปเติมเต็มครับ มาต่อกันที่ห้อง 13 นะครับ ก็โอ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 เนี่ยครับ ต้องระวังนะ monster บางตัวค่อนข้างโหดนะครับ ใครที่วิ่งไม่ได้ระวังเมื่อกี้ก็อาจจะตายง่ายๆเลยนะครับ ก็ในห้อง 13 หลังจากที่เราฆ่า monster เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดกล่องต่อ เปิดกล่องเสร็จแล้วคุยกับตัวประตูอันนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่คุยกับประตูแล้วเราจะมีการเปิด warp มา1 warp นะ ซึ่ง warp นี้จะเป็น warp กลับไปที่ห้องกระจกครับ พอเรากลับมาที่ห้องกระจกเสร็จแล้ว เราจะต่อกันที่ห้อง 14 ครับ ซึ่งเราก็จะเอากระจกที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาเติมเต็มให้กับกระจกกลาง map ตัวนี้ เราก็ทำการติดตั้งตัวกระจกเข้าไปครับ พอเราติดตั้งกระจกเสร็จแล้ว เราสามารถ warp ไปในที่ต่อๆไปได้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งกระจกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาหมุนกระจกต่อครับ เพื่อที่จะไปในห้องที่ 14 ซึ่งจะอยู่ทางขวาตรงกลางนะครับ อยู่ทางขวาตรงกลาง เราก็พยายามหมุนกระจกครับ หมุนฝั่งนี้ ให้แสงมาฝั่งนี้นะครับมันหมุนได้เลยนะหมุนมาแล้วครับ มันหมุนได้เลยไม่ต้องดันกล่องก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวตรงกลางเนี่ยก็จะส่องไปห้องตรงกลางตรงๆเลยตรงนี้นะครับ เราก็สามารถไปห้องที่ 14 กันได้เลยครับ วิ่งออกทางขวามือมาครับ ก็จะเจอกล่อง เราก็ทำการเปิดกล่องทั้งหมดครับ เจอ buff อีกแล้ว buff เยอะมากเลยครับ หลังจากที่เก็บกล่องห้อง 14 แล้วเราก็ไปต่อกันห้อง 15 เลยครับ โดยห้อง 15 เนี่ยจะมีลูกไฟอยู่ 5 ลูกแบบนี้นะครับ เราก็ทำการวิ่งเข้าไปใส่ลูกไฟเลยครับ ลูกไฟเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็น monster นะครับ อันนี้เราก็ต้องระวังนะ เห็นไหมเมื่อกี้ผมเลือดลดลงไปเยอะมาก เอาผมออกมา ก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละลูกไฟครับ monster ในดันค่อนข้างตีแรงนะ ต้องระวังด้วยนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ห้อง 15 เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเก็บกล่องกลาง map ครับ เราก็เดินมาต่อที่ห้องคันโยกตัวนี้เป็นห้องคันโยกอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องคันโยกนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้ว เราจะเริ่มโยก1ทีครับ พอเราปลดคันโยกปุ๊บ ทางที่ไปห้อง 16 เนี่ยก็จะเปิดออกนะ ก็คือทางข้างบนนะครับ เราก็เดินทางมาต่อเลยครับ ในห้อง 16 ก็มี monster บอสให้เราตี 1 ตัวนะครับ เราก็ทำการจัดการซะ หลังจากตีบอสเสร็จแล้วเราก็จะได้กุญแจมานะ ในห้องที่ 16 นะครับ เดินมาต่อที่ด้านบนนะ ห้องนี้จะเป็นห้องกงจักรนะครับ ห้องที่ 17 เราก็ระวังกงจักรนิดนึงครับ เราก็ไล่เก็บกล่องทั้งหมด และในห้องนี้นะครับยังไม่หมดแต่เพียงกงจักรแล้วก็กล่องเท่านั้นนะครับ เรายังต้องเก็บสมุดด้วย 1 เล่มตรงนี้ น้องตายไปเรียบร้อยแล้วครับ โดนกงจักรปั่น เดี๋ยวเราค่อยไปชุบน้องตอนที่เราเก็บกล่องเสร็จแล้วก็ได้นะครับ โอเค เราก็มาชุบน้องครับ เราจะตายเองนะเนี่ย พอน้องเกิดมาแล้วเราก็พยายามหลบหนีจากห้องนี้ครับ เราเกือบตายแล้วโอ้โอเค น้องตามมาทันครับ หลังจากเราทำภารกิจห้อง 16 แล้วก็ 17 เสร็จแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ห้อง 18 เลยครับ ห้อง 18 จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เรากลับมาที่ห้องคันโยกอีกหนึ่งครั้ง เราจะนำกุญแจที่เราได้มานะครับ มาเปิดประตูที่จะไปห้องที่ 18 กันต่อครับ ก็ทำการเปิดเลย หลังจากที่เปิดประตูเสร็จแล้วเราก็เดินลงมาครับ ก็จะกลายเป็นห้องจุดไฟอีกแล้ว เราก็เดินจุดไฟในห้องนี้ให้ครบครับ จะต้องมีการดันกล่องเพื่อไปจุดไฟนะ จุดไฟดวงที่ 1 เสร็จแล้ว ดวงที่ 2 ครับ ดวงที่ 3 ครับ หลังจากเราจุดไฟครบ 3 จุดแล้ว เราก็เดินกลับมาเก็บกล่องด้วยนะ อันนี้ห้อง 18 นะครับ จุดไฟเสร็จแล้ว เก็บกล่องเสร็จแล้ว เราก็จะไปต่อกันที่ห้อง 19 ซึ่งอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ห้อง 19 ด้านล่างนะครับสำหรับห้อง 19 ก็เป็นการตีมอน บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่ง ผมตายไปแล้ว 1 ชีวิตเห็นไหมครับ monster ค่อนข้างตีแรงมากเลยนะ อันนี้ใครเลือก choice ชุบมาก็จะช่วยทำให้เราไม่ตกใจได้นะครับ เมื่อกี้บางทีเราวิ่งวิ่งอยู่ อ้าวมอนตีทีเดียวตายก็ต้องระวังนะ แล้วก็ห้องที่ 19 ผมขอ ห้องที่ 19 ตีมอนเสร็จเก็บกล่องนะครับ แล้วก็มาต่อที่ห้องทางซ้ายห้องที่ 20 สำหรับห้องที่ 20 นะครับ จริงๆแล้วเราจะต้องการกล่องอีก 2 กล่องเพื่อดันให้ครบภารกิจของเขานะ แต่ว่าตอนนี้มันขาดไปครับ ให้เราเดินกลับมาครับ กลับไปที่ห้องคันโยกครับ แล้วทำการหมุนคันโยกขึ้นมาครับ หลังจากที่เราทำการหมุนคันโยกขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ให้เราเดินย้อนกลับมาที่ห้องกระจกครับ พอเราย้อนกลับมาที่ห้องกระจกเสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะไปกันต่อนะครับ ก็คือทางด้านบนตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ห้อง 21 แล้วก็ 22 นะครับ โดยเราก็จะต้องไปหมุนกระจกกัน เราก็ทำการดันกล่องนิดนึงครับ ตรงนี้เราจะต้องดันกระจกเพื่อให้อยู่สุดทางฝั่งด้านบนนะครับ ส่วนไฟที่จะสะท้อนนะครับ เราจะต้องสะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะสะท้อนจากด้านล่างนะ อันนี้เราดันออกครับ เรียบร้อยครับ ก็จะสามารถเปิดมาประตูห้องที่ 21 ต่อได้ครับ พอเรามาถึงห้อง 21 แล้วก็จะเจอ monster นะครับ เราก็ทำการฆ่าไอ้เจ้า golem ฝั่ง golem เรียบร้อย หลังจากเราตี golem เสร็จแล้ว เราก็ทำการเปิดกล่องครับ มีกล่องให้เราเปิดอีกแล้ว และถัดมาก็มาห้องที่ 22 เลยครับ ห้องที่ 22 จะมี pattern ของไฟที่จุด แต่ละคนเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เราจำด้วยว่า pattern ในแต่ละรอบเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้เราสามารถคุยกับ NPC แล้วก็ขอดูใหม่ได้นะครับ อันนี้ให้เราคุยไปก่อนนะครั้งแรก นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราคุยไปเรื่อยๆ มันจะมี choice ที่ถามว่าให้เราดูไฟอีกครั้งไหม หรือว่าเดี๋ยวเราจะไปหาทำภารกิจกันต่อนะ ซึ่งถ้าใครจำไม่ได้ก็ขอเขาดูไฟอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีลำดับของไฟ 1 2 3 4 5 ครับ 1 2 3 4 5 ให้เราจำ pattern ไฟอันนี้เอาไว้นะครับสำหรับห้องที่ 22 แล้วเราเดินกลับได้เลยครับ เราจะไปต่อกันที่ห้องที่ 23 เลย กลับไปที่ห้องหมุนกระจกกันอีกหนึ่งครั้งครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะไปห้องที่ 23 เราจะต้องใช้กระจกอันนี้ในการส่องสะท้อนไปนะครับสำหรับห้องฝั่งด้านล่างนะครับ ให้เรามาเริ่มตรงนี้นะ ดันกระจกอันนี้ก็ออกก่อนเลยนะครับ พอเราดันกระจกออกเสร็จปุ๊บ ให้ไฟสะท้อนมาตรงกลาง เราก็มาหมุนตรงนี้ต่อครับ ให้มันสะท้อนแบบนี้นะ สะท้อนจากตรงกลางครับ แล้วก็ดันตัวนี้มาให้สุดครับ ก็จะสามารถเปิดทางไปต่อที่ห้องที่ 23 ได้ครับ มาถึงที่ห้องที่ 23 เราจะเจอกล่องเป็น pattern อย่างนี้นะ ทำการเคลียร์ monster ก่อนครับ หลังจากตี monster เสร็จแล้วให้เราเรียงกล่องนะครับ โดยที่จะเรียงจากฟ้าชมพูแล้วก็ม่วงตามลำดับนะ อันนี้เราก็มันจะมีกล่องหนึ่งที่ไม่ถูกต้องก็คือกล่องชมพูนะครับ ให้ดันอ้อมแบบนี้นะครับ ปึ๊บเราก็จะสามารถเรียงฟ้าชมพูม่วงจากบนลงล่างตามลำดับครับก็จะได้กล่องอีกหนึ่งกล่องที่ห้องนี้ครับหลังจากเปิดกล่องเสร็จแล้วเรา ก็ไปต่อกันที่ห้อง 24 ครับ ห้องที่ 24 เนี่ยจะเป็นห้องที่เป็นคบไฟเหมือนกับห้องที่เราไปดูมาในที่ห้อง 22 นะซึ่งตรงนี้เราจะต้องเปิดลำดับตามลำดับของไฟที่ห้องที่ 22 นะครับซึ่งของผมจะเป็นอันนี้อันที่ 1 ครับ 2 3 4 แล้วก็ 5 ตามลำดับครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดถูกนะก็จะมีวาร์ปออกมาตรงกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งในห้องนี้เราสามารถวาร์ปกลับไป ในห้องคบเพลิงที่ 22 เพื่อคุยกับ NPC อีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เราคุยกับ NPC เนี่ย ที่เราคุยกับ NPC นะครับให้เราเลือก choice ที่ 2 นะครับ NPC เนี่ยจะแปลร่างมาเป็นกล่องนะเราก็จะได้กล่องจากห้องที่ 22 ซึ่งจะเป็นกุญแจด้วยนะครับหลังจากที่เราได้กุญแจมาเรียบร้อยนะครับให้เราวาร์ปกลับไปที่เดิมนะ วาร์ปกลับมาตอนนี้เราจะอยู่ที่ห้องที่ 24 นะครับเราก็ให้ทำการเดินย้อนกลับมาครับ แล้วก็เปลี่ยนทิศทางโดยเราจะต้องเทิร์นผ่านเส้นทางตรงกลางของทางขวามือหรือว่าห้องที่ 14 นั่นเองนะครับเราก็ทำการหมุนกระจกใหม่นะครับ เรียบร้อยครับเราก็ทำการหมุนกระจกมาเปิดห้องที่ 14 นะครับ แล้วเราก็เดินกลับมาเส้นทางเดิมนะครับที่เราเคยผ่านมาเนาะ กดดึงคันโยก1ครั้งนะครับห้องทางขวาตรงกลาง แล้วเราก็เดินลงมาด้านล่างครับ เราเดินลงมาตามห้อง 18 19 ครับเราก็ 20 ตามลำดับเนาะเราจะเห็นว่ากล่องมันเพิ่มมา 2 กล่องนะครับซึ่งในภารกิจของห้องนี้ให้เราดันกล่องเข้าไปนะครับโดยที่เราดันกล่องตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือตรงนี้ตรงซ้ายมือตรงกลางเพื่อให้มันเป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะครับก็จะทำการจบภารกิจของห้องนี้นะครับประตูก็จะเปิดออกแล้วก็มีวาร์ปชมพูชมพูเพิ่มขึ้นมาครับให้เราทำการวาร์ปไปที่วาร์ปชมพูชมพูนะเราจะถูกวาร์ปมาที่อีกหนึ่งห้องนะครับซึ่งมี NPC ที่ยืนอยู่นะเราก็ทำการคุยครับ เขาก็จะบอกว่าเราอยากได้ status อะไรแล้วตรงนี้เราจะต้องเอาของมาแลกนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เอากุญแจอีกหนึ่งดอกที่เรามีนะครับสุดท้ายแล้วมาเปิดประตูตรงนี้ครับ หลังจากเราเปิดประตูเสร็จแล้วนะครับให้เราเดินย้อนกลับมาที่ห้องแรกนะซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องของห้องหุ่นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเดินตามผมเมื่อสักครู่นี้นะเพื่อนๆลองกดตัวหน้าของข้อมูลตรงนี้ detail ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับดูในกระเป๋าเพื่อนๆมีของเหมือนผมหรือเปล่าเราจะมีทรายอยู่1อันมีน้ำอยู่1ขวดนะครับแล้วก็มีเจ้าคัมภีร์เนี่ยอยู่5อันด้วยกันนะครับจากที่เราเดินทำภารกิจมาทั้งหมดนะถ้าเพื่อนๆมีตามนี้แล้วก็เราก็ไปต่อกันที่ภารกิจถัดไปครับ โดยให้เราเดินมาหาเจ้าดอกไม้ตรงกลางครับ ใส่ทรายกับน้ำเข้าไป ดอกไม้ก็จะบานออกครับแล้วก็จากนั้นเรามาดันกล่องครับ ดันกล่องด้านบนแล้วก็ดันกล่องด้านล่างครับ หลังจากดันกล่องด้านบนกับด้านล่างแล้วแท่นตรงกลางจะถูกเลื่อนเข้าไปครับ ก็จะเข้าสู่ cutscene ของเจ้าดอกไม้ตัวนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับเจ้าบอสนี้ค่อนข้างโหดมากเลยนะเราก็ค่อยๆตีเขานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตายก็ไม่เป็นไรนะครับตายก็สามารถตีใหม่ได้เรื่อยๆนะไม่ต้องกังวลครับ เจ้าหุ่นนี้ก็จะกลายมาเป็นหุ่นจริงๆนะจากเดิมที่มันกลายเป็นหุ่นหินอยู่นะ เนี่ยขยับได้แล้ว แล้วเราก็เริ่มสู้กับเจ้าหุ่นนี้ได้เลยนะครับ ผมขอใช้หุ่นยนต์ช่วยอีกหนึ่งแรง โอ้เห็นไหมครับผมบอกอย่างที่ผมบอกเลยเจ้าหุ่นนี้ค่อนข้างตีแรงนะครับ ระวัง skill เขาดีๆนะหลบทุก skill นะครับที่เป็นวงที่พื้นนะครับ โอ้โดน fear ด้วย อีกหนึ่งอย่างนะครับบอสมี fear ด้วยตัวนี้ต้องระวังนะถ้าเกิดว่าใครมีเสื้อกัน fear ก็สามารถพกมาได้นะครับก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ เรียบร้อย หลังจากที่เราตีเจ้าหุ่นนี้ตายนะครับก็จะมี cutscene อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาเจอกับกล่องสุดท้ายนะครับ เราก็ทำการเปิดกล่องสุดท้ายครับ เราก็จะได้ item ใหม่มานิดหน่อยนะอันนี้เราจะได้ Guardian Gift มาด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของที่เราสามารถซื้อพวก Ancient Relic Shard พวกนี้นะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเสริมพลังของตัวละครเราให้เก่งขึ้นไปอีกนะเปิดกล่องเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับตรงกลางครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องอีกนิดนึงครับ ในฉากนี้นะครับน้องก็จะออกตัวมาปกป้องเราแล้วก็ให้เราหนีไปก่อนนะตอนที่เราเจอไอ้เจ้าบอสตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ เจ้าก้อนสู้เขา อ๋อเจ้าก้อนมันร้ายที่ไหนอะแต่มันโดนพิษทีเดียวตายแต่มันสู้กับบอสตัวนี้ได้นะ ก็ระหว่างที่เขารับมือกับไอ้เจ้าบอสนั้นเราก็ทำการหนีออกมาครับก็เป็นอันจบเรียบร้อยครับสำหรับ quest ห้องการหมุนกระจกซึ่งถ้าเราลองเดินกลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับเราก็สามารถเข้าไปใหม่ได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ทำคลิปมาเพื่อสำหรับคนที่ติด quest กระจกเลยผมไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นแบบผมไหมเดินวนกันอยู่หลายรอบเลยไม่รู้จะต้องเล่นยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.